สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันนะครับ หายไปหลายวันนะครับ ทักทายกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ วันนี้ก็ได้เวลาให้อาหารน้องหอยเขานะครับ เนี่ยผมจะมีครกส่วนตัวนะครับ ทักทายกันนะครับ แฟนเพจนะครับ ครับ อาหารผมก็จะเป็น อ่า หัวอาหารปลาดุกนะครับตำละเอียดนะครับ ทักทายกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกตำละเอียดนะครับ แล้วก็ผสมน้ำ พอหมาดๆนะครับ ผสมน้ำพอหมาดๆนะครับ แต่ไม่ถึงกับปั้นเป็นก้อนเลยนะครับ ผสมน้ำพอหมาดๆแต่ไม่ถึงปั้นเป็นก้อนเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราที่เรา โปรยเขาลงไปเนี่ยครับ จับโปรยเขาเนี่ย ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะไปแตกตัวแล้วจมน้ำแตกตัวในน้ำครับ เพื่อลด ไขมันบนผิวน้ำช่วยได้นะครับ ส่วนตัวผมที่ใช้ระบบน้ำวนน่ะ ปัญหาเรื่องไขมันหน้าผิวน้ำอ่ะ มันไม่ไม่มีครับ ไม่ไม่เห็นหรอกนะครับ น้ำจะใสสะอาดทุกบ่อนะครับ ใสยันพื้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ตำให้ละเอียดถ้าได้เป็นหัวอาหารกุ้งก็ดีนะครับ เพราะว่า หัวอาหารกุ้งอ่ะ มันจะ ช่วยให้ลดไขมันบนผิวน้ำได้ดีนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ให้เป็น ผมของผมนะ สามวันให้ครั้งหนึ่งครับ ให้ครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นสามวันนะครับ เพราะว่าในบ่อมันมีตะไคร่น้ำอยู่นะครับ ตะไคร่น้ำก็เป็นอาหารเสริมของเขาเอ้ย อาหารของเขาอาหารหลักของเขาอยู่แล้วเนาะ ส่วนอาหารปลาดุกเนี่ยที่ผมตำละเอียดเนี่ยผสมน้ำนิดนึงเนี่ย มันก็เป็นอ่า อาหารเสริมครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ของผมสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผสมน้ำพอหมาดๆนะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับปั้นเป็นก้อนนะครับ พอหมาดๆนะครับ เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆดูนะครับ เวลาเราที่เราใส่ลงไปมันจะแตกตัวนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ มันจะมันไม่ลอยผิวน้ำก็มันจมแล้วมันก็ไปแตกฟูข้างข้างล่าง นะ สังเกตดูดีนะ เขาจะไปแตกตัว เขาจะไม่ค่อยลอยอยู่บนผิวน้ำครับ เขาจะไปแตกจมน้ำหอยก็กินง่าย แล้วก็ลดไขมันบนผิวน้ำนะครับ ทักทายกันนะครับ ระบบน้ำดูดออกเป็นแบบไหนอ๋อ ระบบน้ำดูดออกจะเป็นดูดแบบใต้บ่อครับดูดน้ำเสียจากใต้บ่อครับ อันนี้ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ <laughs> น้ำมันจะเสียจากใต้บ่อครับเราจะใช้ท่อใหญ่นะครับเอาโอเคเดี๋ยว เนี่ยครับเห็นไหมจะมีท่อเล็กอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แล้วท่อใหญ่เนี่ยผมครอบไว้เนี่ยมันจะมีเจาะรูไว้ข้างล่างครับเจาะรูแล้วก็เอาดางเขียวกั้นไว้นะครับเพื่อไม่ให้ลูกหอยออกนะครับ น้ำ น้ำก็จะน้ำจากใต้บ่อน้ำเสียจากใต้บ่อครับมันก็จะดูด เข้าผ่านท่อใหญ่เนี่ยครับ ท่อใหญ่จะเป็นการ กักน้ำดีนะครับที่ปล่อยออกมาเนี่ยน้ำใหม่เนี่ย ไม่ให้ไหลออกแต่น้ำเก่าที่อยู่ด้านล่างอ่ะ เขาจะไหลผ่านท่อใหญ่แล้วไปลงท่อเล็กข้างในเห็นไหมครับ ขั้นตอนการทำระบบน้ำวนน่ะผมมี ให้เพื่อนๆหลายคนแล้วนะผมโพสต์ลงในกลุ่มบ่อยละ แล้วก็ในในเพจนะฮะในเพจก็มีอยู่นะครับถ้าใครสนใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่กินไอ้นี่มันกินครับมันกินอาหารหอยผมอ่ะทำไงอ่ะโอ้ยนี่ ดูดิ เกือบหมดแพนด้าเดี๋ยวเหอะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ตำใหม่ นะครับเราก็โรยลงไป เลี้ยงหอยนะครับหลักๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจัดการระบบน้ำได้นะ ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความสำเร็จนะครับเพราะว่า น้ำถ้าเราจัดการได้อะ น้ำที่เรา ทำให้เขาสะอาด อยู่ตลอดเวลาน่ะ หอย มีออกซิเจนเนี่ยแล้วผมเติมออกซิเจน อย่างนี้ตลอดน่ะหอยเขาไม่ตายหรอกครับ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมให้อาหารหอยครับวันนี้ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนอยากรู้ตรงไหนก็ถามได้นะครับผมตอบได้เท่าที่ผมรู้นะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่แค่จัดการกับระบบน้ำได้แค่นั้นเองนะ การเจริญพันธุ์การ เติบโตก็ดีครับเพราะว่าเราไม่ได้รบกวนเขาเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็ใช่ว่าจะดีนะครับ หอยนอกน้ำนะครับเลี้ยงน้ำประปา เนี่ยครับมันก็จะแตกตัว ใส่ลงไปก็จะแตกตัวไม่ไม่ลอยน้ำ หมดแล้วหมามันกินของผมหมด ผมต้องตำใหม่ หลักการง่ายๆครับน้ำอาจจะเสียจากใต้บ่อนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะ การหมักหมม ใต้บ่อมันทำให้การตกตะกอนใต้บ่อนะครับเศษ รากวัชพืชนะครับใต้บ่อ มันหมักหมมแล้วมันก็ทำให้น้ำเน่าจากใต้บ่อแล้วก็ดูดน้ำที่เสียจากใต้บ่อครับไปบำบัดใหม่นะครับแล้วก็วนมา ขนาดบ่อที่ใช้คือขนาดเท่าไหร่ครับ ของผมใช้บ่อ แปดสิบเซนครับ อ่าแนะนำนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่จะทำระบบน้ำวนน่ะ ถ้าก่อนจะลงมือทำน่ะมาปรึกษาผมนิดนึงนะเพราะว่าหลายๆคนที่ทำไปแล้ว มันจะมีปัญหาตรงอ่าท่อน้ำทิ้งครับกับบ่อพักน้ำครับมันจะไม่ balance กันนะครับ ถ้าจะทำมันจำนวนบ่อมันไม่เท่ากันครับจะทำให้มันเหมือนกันไม่ได้นะครับลองดูที่จำนวนบ่อของเพื่อนๆด้วยนะครับบ่อใหญ่บ่อเล็ก นะครับ จะทำเหมือนในคลิปที่ผมทำให้ดูอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับมันคน มันคนละขนาดกันนะครับ ท่อน้ำทิ้งอ่ะควรจะเป็น ท่อหนึ่งนิ้วขึ้นไปครับน้ำถึงจะไหลสะดวกนะไม่งั้นมันไหลไม่ balance กันมันก็ทำให้ น้ำมันล้นเกินครับมันไหลไม่ทัน นะฮะ หมดแล้วผมต้องตำใหม่แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆก่อนก็ได้นะครับใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ท่อน้ำทิ้งนะ คือผมว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงน้ำประปานะ เลี้ยง มันก็มีหลายวิธีครับแต่ผมว่าวิธีของผมเนี่ยมัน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 ตอบโจทย์ได้หมดไง เติมออกซิเจนให้น้ำ ไม่มีวันได้เปลี่ยนน้ำตลอดไปครับ ขนาดน้ำบ่อหอยเชอรี่อะครับมัน มันเคยจะเน่าอะครับ ผมก็เปิดระบบน้ำวนสักพักหนึ่งมันก็จากน้ำที่จะเน่าอะกลายเป็นน้ำดีได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ โอ้ย หนีดิแพนด้า โอ้โหเนาะ นี่เนี่ยตีเลย <laughs> โอเคครับ มีตัวกวนอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้วิธีการทำระบบน้ำวนน้ำอะไรก็ ทักมานะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ไม่เข้าใจก็ถามมาแต่ช่วงที่เริ่มต้นทำอ่ะถ้าเรายังไม่เข้าใจดีอ่ะ อ่าในการมันจะมีปัญหาในการ ท่อน้ำทิ้งอะครับ แนะนำให้ทำใหญ่ๆไว้ก่อนครับหนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับ น้ำมันจะไหลออกท่อทันนะครับ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ระบบน้ำวนเราไม่ต้องเปิดทุกวันก็ได้นะครับเปิดวันหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งก็พอนะครับต่อวันก็เติมออกซิเจนให้เขาแล้วก็ ปรับสภาพน้ำนิดหน่อยนะครับ น้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ หอย เลี้ยงหอยน่ะถ้า ถ้าหอยเขา มีออกซิเจนมีอากาศน้ำดีเขาจะไม่ขึ้นมาขอบบ่อนะครับเพื่อนๆก็ดูนิดนึงนะ อาจจะขึ้นมาบ้างช่วงฝนจะตกหรือว่าช่วงเช้าๆนะครับแล้วก็ลงไปคืนนะฮะ ถ้าขึ้นเกาะขอบบ่อตลอดนี่เหมือนกับแบบว่าน้ำเริ่มจะมีปัญหานะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเอามือครับอุ้งมือ ตักน้ำจากใต้บ่อครับมาดมกลิ่นดู ถ้ามันมีกลิ่นก็เริ่มแล้วครับต้องรีบเปลี่ยนนะครับ หอยส่วนใหญ่ก็ชอบน้ำสะอาดนะครับ ถ้าเราจัดการกับระบบน้ำได้ ผมว่า โอกาสประสบผลสำเร็จน่ะสูงครับ เลี้ยงหอยขมไม่ยากครับถ้าเรา จัดการระบบน้ำได้ก็จบแล้วครับมีชัยแล้วครับไปเกินครึ่งนะ มันมีหลายวิธีอยู่ครับอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้แต่ขอเรา ดูแลน้ำไม่ให้เสียก็พอครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำให้ให้น้อยที่สุดครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกครั้งหอยอาจจะมีตายนะเพราะว่าเขาจะน็อกน้ำนะครับ แล้วก็รบกวนการเจริญพันธุ์ก็จะ น้อยลงนะฮะ เหมือนเหมือนมันก็เหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละเนาะ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์สถานที่ดีโรแมนติก บรรยากาศดีมันก็น่าผสมพันธุ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆผมพูดถูกไหม อันนี้เป็นตามหลัก โดยธรรมชาติเลยแหละ เพื่อนๆไป พอดรักกันหรือว่ามีแฟนพาไปจีบกันอยู่แถวกองขยะมันมันก็คงไม่มีอารมณ์หรอกครับเชื่อผมนี่ เออมันก็ต้องการแบบ ริมทะเลมีลมชิลๆบรรยากาศดีๆพักผ่อนกันเนาะ ผมว่าถ้าใครมักแบบไปอยู่แถวเหม็นๆกองขยะ ผมว่ามันผิดธรรมชาติแล้วหรอครับหอยเขาก็คงจะเหมือนกับเรานี่แหละครับใจเขาใจเราเนาะ ถ้าอากาศดีบรรยากาศดีอุ้ย ลูกดกครับไม่ว่าคนหรือสัตว์แหละครับ ถ้าไปโดนรบกวนบ่อยๆโอ้ยไม่ไหวอ่ะ มันมันไม่มีอารมณ์ครับ กำลังมีความสุขกันอยู่เป็นครอบครัว พักๆหนึ่ง เจ้าของมาเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันนึกด่าเจ้าของในใจแล้วเหรอครับ มึงจะรีบเปลี่ยนไปไหนวะ มันกำลังมีความสุขกันเนี่ยเราไปเปลี่ยนน้ำมันก็หมดอารมณ์แล้วครับเรากว่าจะปรับตัวได้โอ้ ไม่เอามันแล้วเมียมันก็คงจะคิดเหมือนกับผมนี่แหละครับใช่ไหม มันมัน มันต้องต้องทำถ้าเรามีบ่อพื้นที่ที่เป็นบ่อธรรมชาตินะครับมันก็โอกาสก็ดีกว่าครับมันจะเจริญพันธุ์ดีกว่าแหละ แต่มันก็ปัญหาคือเรื่องนกกินสัตว์กินหอยอะเนาะมันก็มีนกกินหอยแล้วสัตว์ที่มันกินหอยมันก็มีปัญหาตรงนี้ครับพวกปลาพวกปลาอะไรด้วยนะ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ทักทายกันนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่ เนี่ยครับเลี้ยงหอยไม่ยากครับ เพื่อนๆไม่ต้องทำระบบน้ำวนก็ได้ครับเพื่อนๆหาวิธีไหนก็ได้ ทำให้น้ำมันสะอาดได้อะ ตลอดน่ะเพื่อนก็เพื่อนๆก็ชนะแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับความสำเร็จนะครับเชื่อผม น้ำสะอาดนี่คือจบเลย ไม่แล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนถ่ายบ่อยนะครับอย่าไปรบกวนเขาบ่อยนะครับ การเจริญพันธุ์ก็ดีครับ ผมปล่อยลูกหอยเอ้ยลูกหอยเนี่ยในบ่อเนี่ยประมาณไม่ถึงสามสิบตัวครับ ตอนนี้ลูกมันประมาณร้อยกว่าตัวแล้วครับเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเกาะขอบบ่อวันไหนผมจะถ่ายให้ดูนะฮะ เป็นร้อยๆแล้วครับ เพราะว่าผมทดลองเลี้ยงผมจะไม่เลี้ยงเยอะนะครับ ทดลองเลี้ยงน้อยๆก่อนให้เขารอด เราค่อยขยายนะครับ เราต้องศึกษาชีวิต การ อยู่ของเขาก่อนว่าเขาอยู่ได้ไหม การขยายพันธุ์การเจริญพันธุ์เขาตายไหมนะ เราก็ต้องดูด้วยครับ แต่ว่า หอยผมว่า ใครเลี้ยงไม่ตายเนี่ยโคตรเทพอะ มันมันต้องมีตายบ้างแหละครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตายทุกวันนะครับหรือว่าตายสองสามวันตายตัวหนึ่งนี่ก็ไม่ไหวนะครับ นานๆหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเจอตัวหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นปกติครับ มันก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วย มีอายุขัยของมันเหมือนกันนะครับมันก็ต้องมีตายบ้างนะครับ แต่ ในในในระบบน้ำวนน่ะ ถ้าหอยมันตายนอนใต้พื้นน่ะ ของผมนะของผมนะระบบน้ำวน ถ้ามันไม่ลอยขึ้นมาน่ะ มันจะมีนะครับตัวที่ตายอยู่ใต้พื้นแล้วมันจะทำให้น้ำเสียง่ายมากเลย นะพอเราไม่เห็น นะนี่ผมก็ไม่เห็นหรอกถ้ามันตายอยู่ใต้พื้นน่ะแต่พอบางทีผมเลิกดูไม่ค่อยมีนะมันไม่มี ถ้ามันตายอยู่ใต้พื้นน่ะ โอ้อันนี้แขกไม่ได้รับเชิญใครเออเนี่ย ไอ้บุ้งเนี่ยครับเห็นไหมบุ้งกินไอ้เนี่ยแยะ บุ้งที่มันกินไอ้ผักตบชวาเนี่ย ใคร มีวิธี กำจัดมันได้บ้างบอกผมหน่อยครับนี่ผักตบผมเริ่มจะไปแล้วครับนี่ มันเริ่มจะ มาถล่มผมแล้วเนี่ย เริ่มจะใบเริ่มจะหายหมดละ อ่าถึงตอนที่ว่าถึงตอนไหนตอนที่หอยมันตายอยู่ก้นบ่อเนาะ ที่ที่เรามองไม่เห็นอ่ะมันจะเน่าอยู่ก้นบ่อครับ อ่าของผมอ่ะ จะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะฮะ แล้วก็เป็นระบบน้ำวน ที่ดูดน้ำจากใต้บ่อนะครับน้ำใสมากเพื่อนๆ นะครับ น้ำหอยที่มันตายอยู่ใต้บ่อน้ำก็จะเริ่มเสียจากใต้บ่อของผมโชคดีอย่างคือของผมจะดูดน้ำเสียจากใต้บ่อ นะครับ ดูดน้ำเสียจากใต้บ่อออกนะครับ ท่ออันนี้ก็จะเป็นท่อที่กันน้ำบนบ่อนะครับ จะไปเจาะรูข้างล่างเพื่อดูดน้ำจากใต้บ่อไปบำบัดผ่านผ่านผ่านหินนะครับ แล้วก็ดูดขึ้นมาใหม่นะครับมันก็บำบัดไปในตัวก็เลยทำให้น้ำไม่เสียครับ ถึงหอยจะตายอยู่ใต้บ่อหรือเป็นอะไรอยู่ใต้บ่อเขาก็ น้ำจากใต้บ่อจะดูดถูกดูดออกไปก่อนครับ แล้วก็ตีออกซิเจนให้อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เสีย ขนาดน้ำอยู่บนเอ่อในบ่ออ่า เชอรี่อ่ะเสียง่ายมากเขากินดุมากนะครับ เนี่ยบ่อเชอรี่อ่ะ เพื่อนๆดู เนี่ยบ่อเชอรี่เห็นไหมน้ำยังใสเลย บ่อเชอรี่ขนาดน้ำจะเสียผมไม่ได้เปิดสามวันสี่วันนี่แหละจำไม่ได้ มาดูอีกทีเอาเริ่มมีกลิ่นเริ่มดำเลยครับมันกินดุครับแล้วมันถ่าย อุจจาระมันในบ่อน้ำเริ่มจะเน่า ผมก็เปิดเลยเสียบปลั๊ก เปิดประมาณ อ่า เปิดประมาณ สามชั่วโมง ผมไม่เปลี่ยนนะผมเปิดเอาบ่อบ่อเชอรี่ประมาณสามชั่วโมง เปิดไปเลย แต่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่เปลี่ยนแล้วนะแค่เปิดให้มันวนนี่แหละ น้ำจากบ่อหอยเชอรี่ครับ มันก็จะไปกระจายทั่วบ่อทุกบ่อเนี่ยครับพอมันรวมรวมกันไปมันจะดูดเข้าไปจากท่อน้ำทิ้งอ่ะไปรวมอยู่ในบ่อพักแล้วมันก็กระจายไปทุกบ่อนี่ครับเวียนกันไป ประมาณสามชั่วโมงน้ำบ่อหอยเชอรี่อะครับ จากที่จะเน่าจะเสียน่ะ กลับใสขึ้นมาคืนเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำก็สบายตัวไปนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ปกตินะก็ใสเหมือนเดิม ทักทายนะครับเพื่อนๆแฟนเพจ ที่อยู่ด้วยกันนะครับแฟนเพจนะ สวัสดีทักทายกันนะครับ ถ้าอยากจะทำระบบน้ำวน แนะนำนิดนึงครับก่อนจะทำเพราะว่าจำนวนบ่อไม่เท่ากันอ่ะถ้าผมส่งคลิปให้ไปดูวิธีการทำอ่ะละเอียดอยู่ครับมันง่ายอยู่แหละไม่ยากหรอก ทำโคตรง่ายน่ะบอกเลยทำโคตรง่ายเลย ใครทำไม่เป็นนี่ก็ผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับถ้ารู้จักระบบมันแล้วมันโคตรง่ายเลยผมมีวิธีทำอยู่แล้วก็ ส่งคลิปให้ไปเนี่ยอย่าทำถ้าบ่อไม่เท่ากันกับผมนะ อย่าทำตามผมนะต้องดูจำนวนบ่อด้วยนะครับ ของผมมันเก้าบ่อครับตอนเนี้ย มันก็ทำได้นะครับมองตรงมอเตอร์แต่ถ้าเราบ่อใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงขยายบ่อให้มันเป็นฟาร์มเป็นอะไรเนี่ยเราก็ต้อง มาคุยกันก่อนครับมาทำความเข้าใจกันก่อนมันจะได้ทำแล้วไม่ต้องมามีข้อผิดพลาดนะครับ ก็จะดีให้ความแนะนำนะครับ โอเคครับวันนี้ผมให้ข้อคิดนิดนึงนะครับ ก่อนจะจากกันไปก่อนจะลา <laughs> ก่อนจะ จากกันนะครับเดี๋ยวพบกันวันวันหน้านะครับ ไม่ได้จากไปตลอดนะครับ จากแค่วันนี้นะครับ ข้อคิดนิดนึงนะครับใจเขาใจเราเนาะหอยมันก็เป็นสัตว์ชนิดนึงครับมันก็มีการผสมพันธุ์มีการขยายพันธุ์เหมือนกับมนุษย์เนาะ เข้าใจเขาเข้าใจเราครับ ทำน้ำให้สะอาดครับให้เขาอยู่ดีนะครับอากาศน้ำสะอาดนะครับ อาหารดีอากาศดี น้ำสะอาด ยังไงก็รอดครับเพื่อนๆยังไงก็เพื่อนๆก็เลี้ยงไปต่อได้ครับ ระบบน้ำวน ผมดูแล้วการขยายพันธุ์ดีมากครับ ลูกเยอะครับออกออกออกเยอะโตเร็ว นะเพราะน้ำมันมีการหมุนเวียนครับระบบน้ำวนน้ำเขาจะหมุนเวียนตลอดครับ น้ำมันจะหมุนเวียนนะครับ ก็เปรียบเทียบกับมนุษย์เนาะ นั่นแหละครับเราก็ชอบอากาศดีๆที่นอนนุ่มๆชิวๆนะครับไปพักกับแฟนเงี้ย มันก็มีอารมณ์เนาะสุนทรีเนาะเออ หอยเขาก็เหมือนกันนะครับ ถ้า บรรยากาศดีเขาก็ขยายพันธุ์เขาก็มีอารมณ์เหมือนกับเรานี่แหละครับเนาะ ง่ายๆครับจัดการระบบน้ำให้ได้ครับเพื่อนๆทำยังไงก็ได้ครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงแล้วตายแล้วท้อกันน่ะผมว่าไม่มีอะไรมากครับอากาศกับน้ำนี่แหละครับถ้าบ่อมันตากแดดก็ร้อนครับแล้วก็ตายครับ ผมว่าถ้าเพื่อนดูแลเรื่องน้ำได้จบครับ หมดปัญหาครับดูแลน้ำได้จบครับ หอยเชอรี่ที่มันเลี้ยงง่ายเพราะว่าอะไรมันมัน มันน้ำมันไม่ค่อยเท่าไรน้ำมันจะมีอาการหนักอยู่มันก็อยู่ได้มันทนครับแต่หอยขมเนี่ยมันอ่อนแอครับ เลี้ยงเลี้ยงออกจะยากนิดนึงครับ แต่ถ้าเราจัดการระบบน้ำให้สะอาดตลอดเนี่ย แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำให้มันน้อยที่สุดหรือไม่เปลี่ยนเลยยิ่งดีนะครับ เปลี่ยนกันน้อยที่สุดครับรบกวนเขาให้น้อยที่สุด น้ำสะอาดรบกวนการรบกวนน้อยผ่านครับเชื่อผมนะครับ ครับวันนี้ สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับเดี๋ยวเจอกันวันหน้านะครับก็ฝากข้อคิดนิดนึงครับ นะครับ เรื่องหอยนะครับ สร้างบรรยากาศเขาให้ได้นะครับ ผ่านแล้วครับน้ำสะอาดจบนะฮะ โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีแฟนเพจนะครับ สวัสดีครับ